เตรียมเพจต่างจังหวัดแล้วครับ ไปดูพื้นที่ก่อนแล้วจะเอาโมกไปลงครับ
พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านนะครับอุกฤษฏ์มีสวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ สวนบอนไซบ้านมดนะครับมาเห็นไม้ต้นนี้แล้วมันอดไม่ได้นะครับที่จะ นำพามาแบ่งปันให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมนะครับ ต้นทางซ้ายมือต้องบอกว่าเป็นตะโก200 ปีก็แล้วกันได้ไหม นะ น่าจะได้แล้วครับเพราะว่าเป็นไม้ที่เก่าแก่มากของครูมดที่ท่านเลี้ยงไว้ ส่วนทางขวามือนี้ต้องบอกว่าเป็นเฟื่องฟ้านะครับ เฟื่องฟ้าต้นนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเฟื่องฟ้าสายพันธุ์ตรุษจีนกันละกันนะฮะครูมดบอกมาอย่างนั้นเพราะว่า พี่น้องดูใกล้ๆนะครับ ความละเอียดของใบและดอกเนี่ยนะครับลำต้น นะครับ เสน่ห์ของต้นนี้นะครับนั่นคือ กิ่งหัก <laughs> กิ่งฉีกนี่แหละครับนะ ก็เลยทำให้ไม้ต้นนี้ มีเสน่ห์นะครับมุมช้อนขึ้นไปนะครับมุมเงยขึ้นไปนะครับ สุดยอดมาก
เนี่ยข้อแตกต่าง อันนี้เฟื่องฟ้าธรรมดา
ข้อ แตกต่างของเฟื่องฟ้านี่คือเฟื่องฟ้าธรรมดานะครับ
อันนี้เฟื่องฟ้าธรรมดาครับ ใบข้อเขาจะยืดใบจะใหญ่
ข้ อยืดใบใหญ่
ใช่ดอกก็จะใหญ่ด้วย อันเนี้ยเขาจะคล้ายๆสาวิตรีแต่ก็ไม่เหมือนอีก เขาที่ชาวสวนเขาเรียกตรุษจีนนะครับ
ตรุษจีน
ข้อจะชิดดอกจะเล็กใบจะเล็กจะน่าเล่นครับตัวเนี้ยน่าเล่นที่สุดแล้ว
ครูมดครับต้นนี้อายุเขาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ต้นเนี้ย พี่ผมมาซื้อจากคลอง15มา ซื้อมาเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณหัวกุ้นๆเนี้ยและข้างบนนี้เลี้ยงต่อไปผมเลี้ยงมาประมาณ5 ปี
5 ปี
ที่ผมสร้างมานะครับแต่โคนเก่าเนี่ยเขามีมาอยู่แล้ว
คนเก่ามีมาอยู่แล้วแล้วแถมกิ่งฉีก
ใช่ใช่
แล้วก็
<laughs>
ครูมดก็เลี้ยงต่อขึ้นไป
อย่างไม้พวกเนี้ยเราจะกังวลว่าเขาผุไอ้ผุอ่ะเป็นเรื่องธรรมชาติของเขาแต่เขาไม่ตายหรอกครับ อย่างต้นเนี้ยไส้ข้างในโบหมดเลยนะครับ
ไส้โบหมดแล้ว
ไส้โบหมดเลยเนี่ยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ออกดอกเต็มเลย
ไม้กรวง <coughs> แต่ว่าเนื้อเยื่อของเขาก็อยู่ที่ผิวเปลือกด้านนอก
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราทาไอ้น้ำยากันผุไอ้
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่เพราะว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ไส้นิ่ม
ได้อีกหนึ่งความรู้นะครับพี่น้องทุกท่าน นะครับ
เราเล่นไปเถอะครับเราไม่ต้องไปกลัวเขาก็จะไปตามกาลเวลาเขาก็ปล่อยเขาครับ
ถ้าไม้เขาจะสิ้นอายุไขก็ สุดท้ายก็คือตายอยู่ดี
ใช่ครับ
ถ้าเขาจะตายเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะอยู่เราก็เลี้ยงดูฟูมฟักเขาให้เต็มที่
ครับ ครับ
นะครับต้องบอกว่าไม้สองต้นนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นไม้ประธานที่อยู่ในลานหน้าบ้านของครูมด นะครับสวยมากๆนะครับต้นตะโกต้นนี้ก็ ออกใบใหม่นะครับเนี่ยครั้งก่อนผมมาก็เป็นใบแก่ ครั้งนี้ใบใหม่น่าจะได้สักประมาณ4 เดือนได้แล้วมั้งเนี่ยนะครับดูความเข้มข้นของใบ นะครับ สวยสวย มาใกล้ๆครับเกล็ดขึ้นลายเป็นจระเข้เลยพี่น้องทุกท่านเนี่ย เสน่ห์ของเขานี่คืออย่าให้หลุดไปเชียวนะฮะถ้าหลุดไปนี่คือหมดเสน่ห์เลยทีเดียวสำหรับตะโกนะฮะ โอ้สวยมากสวยสวยสวย ถ้าเมื่อไหร่ครูมดนะครับเบื่อต้นนี้แล้วสองต้นนี้แล้วก็บอกผมนะผมยินดีนะครับ <laughs> เอาละครับนำพาพี่น้องมาชมไม้สวยๆหลักๆสองต้นนี้ของ บอนไซบ้านมดนะครับก็ต้องขอบพระคุณครูมดไว้ณที่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสมาเยี่ยมเยือนในครั้งต่อไปอุกิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม